สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเจี๊ยบก็มีนะคะ ของนะคะราคาพิเศษค่ะเป็นแอร์นะคะของเจี๊ยบเองค่ะโดย แอร์นะคะมีทั้งหมด2เครื่องค่ะ2เครื่องนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่บ้านของเจี๊ยบนะคะอีกหลังนึงค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะมีการปรับปรุงพื้นที่อยู่ค่ะก็เลยยังไม่ได้ใช้นะคะแล้วตอนนี้นะคะก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นสภาพนะคะสวยอย่างที่เห็นแบบนี้เลยค่ะโดยเป็นแพ็คคู่นะคะสุดคุ้มค่ะแอร์มือ2เซ็นทรัลแอร์เจี๊ยบใช้เองนะคะ โดยมี2เครื่องค่ะ เครื่องหนึ่งนะคะ 18,307 BTU ค่ะส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะคะ 12,500 BTU ค่ะโดยใช้เองมือเดียวนะคะเจี๊ยบ ขอขายนะคะในราคาสุดคุ้มค่ะ2เครื่องนี้นะคะราคาเพียง 15,000 บาทค่ะราคานะคะก็จะลดลงไปมากกว่า 50% เลยนะคะโดยเป็นแอร์มือ2สภาพดีมากค่ะมือเดียวค่ะใช้เองนะคะ ราคาก็สามารถมาสอบถามได้นะคะผ่าน LINE @idrugs ตามที่เจี๊ยบได้โชว์ไว้นี่เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนค่ะ